ค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าจอหลักของทางบริษัทแล้วนะคะ ช่องแรกที่เราจะต้องดูก็คือว่า Member Code นะคะ Member Code จะสังเกตว่ามันจะมีช่องเล็กๆด้านซ้ายกับด้านขวา ช่องแรกจะเป็นภาษาอังกฤษ สามตัวนะคะ ยกตัวอย่างของตัวหน่อยเอง D D D จะพิมพ์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็น แล้วช่องหลังนะคะ เราก็พิมพ์ตัวเลขซึ่งเป็นรหัสของเราจะเป็นตัวเลขอยู่สี่หลักนะคะ อย่างเช่นรหัสของหน่อยก็ D D D สาม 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 แบบนี้ ส่วน password ของแต่ละคนนะคะ ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันก็คือ สี่ ตัวท้ายของบัตรประชาชนของเรานะคะ ทุกท่านคีย์ลงไปได้เลย ช่องที่สามที่เราจะต้องมาดูคือ prevent robot นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวภาษาอังกฤษหรือตัวเลขที่อยู่ข้างบนคำว่า prevent robot เราพิมพ์เลียนแบบได้เลยค่ะ ลงมาช่องข้างล่างนะคะ จะพิมพ์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ แต่เราต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เลียนแบบได้เลย แอล เค สาม เอ็ม วี หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าโอเคเพื่อเข้าหน้าจอนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าจอนี้สิ่งที่เราทุกคนต้องสังเกต มันจะมีคำว่าโบนัสรวมทั้งสิ้นอยู่นะคะ อย่างรหัสของตัวเองเนี่ยรวมทั้งสิ้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน กับ ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ณ เวลานี้ คราวนี้เราจะไปดูข้างในรายละเอียดลึกๆว่าไอ้เงิน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน กับ ห้าสิบเจ็ด บาทเนี่ยมาจากไหน ทุกท่านมาดูตรงรหัส Security นะคะ ตรงนี้ถ้าท่านไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะใช้บัตรประชาชน สี่ ตัวท้ายของแต่ละคนนะคะ เป็นกะเป็นรหัสเข้าไป พอท่านคีย์เสร็จนะคะ เราก็กดเครื่องหมายทรายค้นหา อ่ะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นหน้าจอหลัก สิ่งแรกที่อยากให้ทุกท่านดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บรรทัดแรก คำว่าเช็คยอดเงิน เรามาดูพร้อมๆกันค่ะว่าอย่างวันนี้ณเวลานี้นะคะ เครื่องของตัวหน่อยเองเนี่ยมีเงินอยู่ในมีเงินอยู่ในเครื่อง ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นโบนัสที่เราได้รับจากบริษัท แต่ว่าบริษัทยังไม่ได้โอนเข้าบัญชีนะคะ มีอยู่ยอด หนึ่งหมื่นสี่พัน กับ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ แต่อยากจะให้ทุกท่านเห็นชัดเจนไปพร้อมๆกันนะคะว่าเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทณวันนี้เนี่ย ถ้าเราจำเป็นจะต้องซื้อสินค้า เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินสด เราใช้เงินที่อยู่ในตะกร้าอิเล็กทรอนิกส์ เขาเรียกว่าระบบ ไอ พี Wallet ตรงนี้นะคะ เรามาทำรายการ ไอ พี Wallet ไปพร้อมๆกันนะคะ ดิฉันเองจะทำหน้าที่โอนเงินออกจากเครื่องเพื่อที่จะไปบริษัทเรามาตรงนี้นะคะ โอนเงินให้กับสมาชิกผู้อื่นค่ะ ยอดเงินที่มีอยู่ในเครื่องตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับ สี่สิบห้า บาท แต่วันนี้ดิฉันซื้อสินค้าจากบริษัทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วน เพราะฉะนั้นในช่องรหัสสมาชิกที่จะใส่ก็คือใส่รหัสของบริษัท เอ ซี โอ นะคะ ช่องหลังก็ เก เก้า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  กดเครื่องหมายค้นหา มันจะมีชื่อคำว่าคุณ ยูแคนดู ขึ้นมาตรงคำว่าชื่อ แล้วยอดที่จะโอนเราก็ใส่ลงไปนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วน หลังจากนั้นคลิกตรงช่องส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กับบริษัทนิดนึงนะคะ ระบบ เอส เอ็ม เอส จะถูกส่งไปที่บริษัทอัตโนมัติ หลังจากนั้นเรามาคลิกคำว่า next นะคะแล้วมันจะมีคำว่า pin code ให้เราเติมลงตรงนี้ แต่ละคนจะมีรหัสคล้ายๆรหัส เอ ที เอ็ม เป็นรหัสส่วนตัวที่เราจะต้องใช้โอนนะคะ กดได้เลยนะคะ พอกดลงไปแล้วมันจะเป็นตัวเลขสี่หลัก เราก็คลิกเครื่องหมาย เราก็คลิกคำว่าโอเคเลยนะคะ มันจะมีคำว่ากรุณายืนยันการทำงานให้ yes หรือ no เราก็โอเคค่ะ หลังจากโอเคแล้วมันจะมีคำว่า transfer complete ขึ้นมาหน้าจอให้ทุกท่านเห็น คลิกคำว่าโอเคได้เลย หลังจากนั้นมาสังเกตหน้าจอนะคะ ในช่อง ไอ พี Wallet คงเหลือของเราก็ยังมีเงินคงเหลือแค่ สี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ หลังจากนั้นเราจะกลับมาเมนูหลัก เราใช้คำว่า back to menu เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กๆตรงนี้นะคะ กลับหน้าหลัก เรามาดูนะคะว่าเงินตะกี้เราเหลืออยู่ หมื่นสี่พัน เรามาเช็คยอดเงินว่าเงินเราเหลืออยู่เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ จะเห็นได้ว่ายอด ไอ พี Wallet ของเราจะเหลืออยู่ สี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ แต่บางกรณีบางครั้งเราอาจจะจำไม่ได้ อาจจะคิดว่าเงินเราหายไปไหนนะคะ เรามาเช็คทวนรายการนิดนึง เรามา ตรงช่องคำว่าทำรายการ e-wallet แล้วกลับมาคลิกตรงช่องที่สาม ซึ่งหน้าจอจะบอกว่า wallet statement รายการเคลื่อนไหวคลิกเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่ารายการเคลื่อนไหวของวันนี้นะคะ มีเงินจากมาจากที่ไหนบ้าง ตอนแรกเรามีเงินอยู่ หมื่นสี่พัน กับสี่สิบหก บาท เราโอนไป หมื่นสี่พัน โอนไปไหนนะคะ โอน wallet ให้กับ เอ ซี โอ คุณ ยูแคนดู จำนวน หมื่นสี่พัน บาทนะคะ นี่คือระบบที่สุดยอดของบริษัทเรา แล้วเรากลับ back to menu มาอีกทีหนึ่งมาหน้าหลัก จะให้ทุกท่านมาที่โครงสร้าง binary พร้อมๆกันในในหัวข้อที่สองนะคะ ทุกท่านจะเห็นหน้าจอว่า ดี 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 สาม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  นะคะ นั่นคือรหัสของตัวดิฉันเอง กมลนันท์กัญญาบัตรใช้นามแฝงเป็นชื่อทางธุรกิจว่า President Team นะคะ เรามาดูตัวเลขคะแนนคงเหลือด้านซ้ายมือ จะเป็นตัวเลขทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน นั่นคือคะแนนคงเหลือ และคะแนนเกิดใหม่ณวันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คะแนนตรงนี้ค่ะ เป็นคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่ ทุกท่านสังเกตนะคะว่า Binary มันจะมีทีมซ้ายและทีมขวา แต่ให้ทุกท่านดูคะแนนด้านขวาของดิฉันนะคะ ไม่มีคะแนนแม้แต่คะแนนเดียว นั่นหมายความว่าดิฉันโตขาเดียวนะคะ ยังได้เงินแบบนี้ ดิฉันอยากเรียนทุกท่านว่า ดิฉันสร้างคนเพียงแค่หนึ่งคน สังเกตนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ จะมีรหัส ยู เอส เอ หนึ่ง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  อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ลองคลิกขึ้นไปนะคะ โอเค รหัส ยู เอส เอ หนึ่ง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  ก็จะ มาแทนที่ตรงกลางหน้ากระดาษ ให้ทุกท่านสังเกตด้านซ้ายมือนะคะ คะแนนคงเหลือของเก่าเนี่ยเป็น สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า คะแนน เกิดขึ้นใหม่ทีมซ้าย สองพันเก้าร้อยสามสิบ คะแนน แล้วนะคะ รหัสนี้ยังมี balance ด้านขวาคงเหลือที่เกิดขึ้นใหม่ ห้าพัน กับ ยี่สิบห้า คะแนน แล้วท่านสังเกตนะคะว่า ตำแหน่งของ President Team ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยค่ะ คือน้องโจธนโชติบุญรักษ์เนี่ยนะคะ ตำแหน่งของน้องที่หน่อยสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ ปัจจุบันน้องเป็นตำแหน่ง Supervisor ตรงนี้อยากให้ทุกท่านดูนะคะว่าไม่ว่าเราจะมาก่อนหรือมาหลัง รายได้ไม่จำเป็นนะคะว่าเรามาทีหลังจะมีรายได้น้อยกว่าผู้แนะนำเสมอไป เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะได้เปิดให้ดูนะคะว่ารายได้รหัสนี้นะคะ ยู เอส เอ หนึ่ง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  เนี่ยมีรายได้หลักทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรากลับมาเมนูหลักนิดนึงนะคะ เรามาดูว่าที่ดิฉันได้เงินทั้งหมด สองแสนเก้าหมื่น กว่าเนี่ย ชวนลูกค้าทั้งหมดกี่คน เรามาดูตรงนี้นะคะ ผังองค์กรเรียงตามผู้แนะนำ คลิกเข้าไปนะคะ หน้าจอหลักจะเห็นได้ว่า level number หนึ่ง นี่หมายถึงว่าลูกค้าชั้นที่หนึ่งที่เราหามานะคะ มีทั้งหมด สี่ คน ตัวแดงๆนี่ค่ะคือทั้งหมด สี่ คนนะคะ แต่ทุกท่านสังเกตขวามือถัดไปนิดนึงจะจะรู้เห็นว่าจำนวนทั้งสิ้นขององค์กรณวันนี้คือ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ คน อยากให้ดูธรรมชาติของการทำงานนะคะว่า ทั้ง สี่ คนซึ่งเป็นชั้นลูกเนี่ย ไปชวนชั้นหลานมาทั้งหมดกี่คน ทุกท่านคลิกตามนะคะ ตรงลูกศรเนี่ยค่ะ ตรงเลขหนึ่ง ตรง level number อ่ะ คลิกลงไปนะคะ จะเห็นได้ว่า นี่คือธรรมชาติของงานที่ทำมานะคะ จากชั้นหนึ่งไปแนะนำชั้นสอง ชั้นสองไปแนะนำชั้นสาม เรามาดูก่อนนะคะว่าชั้นหนึ่ง สี่คนไปแนะนำชั้นสองกี่คน สิบห้าคน ทุกท่านดูตัวเลข สิบห้า คนนะคะ นี่คือธรรมชาติของงานมันจะทวีคูณขึ้นไป อ่ะ คลิกตรงเลขสอง จะเห็นชั้นสาม ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยเราแทบจะไม่รู้จักคนเหล่านี้แล้ว ชั้นที่สาม นะคะ ทุกท่านดูตัวเลขดีๆนะคะ ชั้นหนึ่ง สี่คน หาชั้นสอง สิบห้าคน จากชั้นสอง สิบห้าคนมารวมกันช่วยกันนะคะ ทำงานหาชั้นสามมา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ท่านคลิกตัวเลขตรงหน้าจออีกทีหนึ่ง จะเห็นได้ว่า บริษัทจ่ายค่าแนะนำและก็แมทชิ่งลึกถึง แปด ชั้น อยากให้ทุกท่านมาก้าวกระโดดดูชั้นที่ แปด พร้อมๆกันนะคะว่า เฉพาะชั้นที่ แปด ชั้นเดียวชั้นสุดท้ายที่บริษัทจ่ายค่าแนะนำและแมทชิ่ง ทุกท่านดูตัวเลขแล้วจะตกใจนะคะ ชั้นที่ แปด มีทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสาม คน โดยที่ตัวดิฉันเองไม่รู้หรอกนะคะว่าแต่ละคนนี้อยู่ที่ไหน ภาคไหนจังหวัดไหนของประเทศไทย แต่ดิฉันรู้แต่อย่างเดียวว่า ชั้นที่หนึ่งค่าแนะนำดิฉันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ matching ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองดิฉันรู้แต่ว่าค่าแนะนำดิฉันได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้ว matching ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนชั้นที่สามถึงชั้นที่แปดซึ่งมีปริมาณคนจำนวนมากกว่าพันคนนะคะ ดิฉันได้ค่าแนะนำทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ และ matching ทั้งหมดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหน้าหลักผังองค์กรเรียงตามลำดับผู้แนะนำนะคะ อยากให้ทุกท่านมาดูรายละเอียดอีกนิดหนึ่งว่า เงินทั้งหมด สองแสน กว่าเนี่ยมาจากไหน ท่านดูตรงนี้นะคะ รายได้แยกตามวันที่ค่ะ หน้าแรกจะเห็นได้ว่ารายได้หลักที่เกิดขึ้นของวันที่ แปด เดือนสี่นะคะ โชว์ สี่สิบห้า บาท ไอ้แค่ สี่สิบห้า บาทเนี่ยมาจากไหนบ้าง เขาก็จะโชว์ให้เห็นนะคะว่ามาจากการที่คุณกมลลักษณ์เกตแก้วซื้อสินค้าแค่ สามร้อย คะแนน เราได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือได้ สามสิบ บาท วันเดียวกันคุณแสนสิทธิ์ช่วยแก้ว แก้ แก้วช่วยโทษทีค่ะ ซื้อสินค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสองคนเหล่านี้ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เรามาดูรายได้รวม ตั้งแต่ทำมานะคะ ตั้งแต่ดิฉันสมัคร สิบเก้า เดือนเก้า ถึงปัจจุบัน ถึงวันที่ แปด เดือนสี่ เรามาดูรายได้หลักรวมแล้วนะคะ ว่ามันมาจากไหน ตัวเลข ขึ้นมาแล้วนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าไอ้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทมาจากไหน รายได้หลักจากค่าแนะนำได้ทั้งหมด เก้า เก้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เห็นไหมคะ รายได้ทางที่สองคือการจับคู่ก็จะเป็น ทีมอ่อนกับทีมแข็ง คือ weak team strong team ทีมอ่อนดิฉันได้มาทั้งหมด สองหมื่นแปดร้อยยี่สิบสี่ บาท ทีมแข็งได้มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท และที่สำคัญจุดเด่นเลยนะคะ Matching Bonus ดิฉันได้มา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท นี่คือผลประโยชน์รายได้หลักไม่เกี่ยวกับรายได้รองอื่นๆที่ตามมานะคะ เรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยใครซื้ออะไรบ้าง ช่องหลังสุดนี่คือจะเป็นชื่อคน เป็นชื่อลูกค้า วันที่อยู่ด้านหน้า นี่คือรายได้หลักนะคะ ประเภทที่หนึ่งทั้งหมดเลย เขาเรียกว่ารายได้จากค่าแนะนำ เราจะเห็นได้ว่าหน้าจอนะคะคำว่า point สีแดงๆนี่คือคะแนนที่ลูกค้าซื้อของ ยกตัวอย่างคนแรก คุณลีรนาถรักสกุลนะคะ ไม่ทราบเป็นใครอยู่ตรงไหน ซื้อ สามสิบ คะแนน นั่นหมายความว่ากาแฟสองกล่อง เราเองนะคะ มีผลประโยชน์แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราได้ สาม บาท ทุกท่านสังเกตนะคะ เก้าสิบ คะแนน ก็คือกาแฟ หก กล่อง เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คือ เก้า บาท ต่อมาคุณเยาวภาสุขสวัสดิ์ซื้อกาแฟหนึ่งกล่องสิบห้าคะแนน เรามีผลประโยชน์รับจากบริษัท สิบเปอร์เซ็นต์ คือสองบาท ดิฉันอยากให้ทุกท่านดูสังเกตนะคะ คลิกตัวเลขขึ้นไปเรื่อยๆ ดูตัวเลขสีแดงๆ นั่นคือคะแนนที่ลูกค้าซื้อ แต่ละคนไม่ได้ซื้อของเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วตัวสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวเลขที่บริษัทจ่ายโบนัสเรา ดิฉันจะไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือรายได้หลักทางที่หนึ่งคือค่าแนะนำ ดิฉันจะมาหยุดอยู่ตรงที่ค่าบริหารทีมอ่อนทีมแข็งนะคะ นั่นคือจับคู่ขาอ่อนกับขาแข็ง แล้วอยากให้ทุกท่านจับตามอง matching ให้ดีนะคะ matching โบนัส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าจากชั้นหลานนะคะ อิงสุมน เชอวิน เขาได้ขารายได้จากขาแข็ง ห้าสิบเอ็ด บาท ดิฉันได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบ บาท ลองดูนะคะ ตัวเลขแต่ละบาทแต่ละสตางค์ไม่ว่าจะมากหรือน้อย บริษัทคำนวณจ่ายเราทั้งสิ้นนะคะ ดิฉันจะให้ทุกท่านดูตัวเลขตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างวันที่ห้าเดือนสองนะคะ คุณนฤมลสุขเจริญนะคะ มีรายได้โบนัสขาแข็ง สิบสอง บาท ดิฉันได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่ง บาท ทุกท่านเห็นไหมคะ อ่ะ ถัดไป เยอะแยะมากมาย ที่ลูกค้าคนนั้นได้ สิบ บาท มั่ง สิบสอง บาท มั่ง เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คือบาท สอง บาท บริษัทคำนวณจ่ายทั้งสิ้นนะคะ นี่คือหน้าจอหลัก โอเค แล้วหลังจากนั้นถ้าเราจะสมัครสมาชิกใหม่นะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปตรงคำว่าสมัครสมาชิกใหม่ได้เลย พอคลิกเข้าไปแล้ว ท่านสามารถพิมพ์รายละเอียดต่างๆตามหน้าจอดังต่อไปนี้ได้เลยนะคะ อาจจะใช้เวลารอหน้าจอนิดนึง เพราะว่ารายได้หลักที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะนะคะ รอหน้าจอนิดนึง แล้วเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายหน้าจอตรงนี้นะคะว่า เอ่อสิ่งที่สำคัญอย่างรายได้สต็อกคิด อ่ะ มาแล้วค่ะ มาดูนะคะ คำว่ากรุณาเลือกเนี่ย ให้เราใส่ภาษาอังกฤษสามตัวนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เราชอบภาษาอังกฤษ เอ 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 เราก็ใส่ เอ เอ ลงไปสามตัว สมมติว่าเราชอบเลขนะคะ ตัวเลข เก้าเก้า อ่ะ สี่ตัวเราก็ใส่ลงไป สมมตินะคะ กดลงไป เก้าสิบตัว แล้วก็กดค้นหา จะหน้าจอจะบอกว่าสมาชิก เอ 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 เก้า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  มีผู้อื่นใช้แล้ว กรุณาเลือกใหม่ นั่นหมายความว่าท่านจะต้องเลือกรหัสใหม่ทันที สมมติว่าเราชอบ A อยู่ดี เราก็ยืนยันนะคะ อาจจะเป็น เก้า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 หนึ่ง นะคะ แล้วก็ค้นหาดูสิคะว่าหน้าจอให้ไหม รหัสสีน้ำเงินจะโผล่ขึ้นมา นั่นหมายความว่ารหัสสมาชิกตรงนี้เป็นรหัสที่สมบูรณ์แบบของท่านละ จดได้เลยนะคะ รหัสผู้แนะนำเราก็ใส่ สมมติว่าเราเป็นผู้แนะนำมาเอง เราก็ใส่ ดี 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 สาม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  ค้นหานะคะ ตรวจสอบดูว่า รหัสนี้ชื่อเราหรือเปล่า President Team แล้วคำว่า upline หมายความว่าเราชวนเขามา แล้วเราจะไปต่อตรงไหน สมมุติว่า เราจะไปต่อให้รหัสนะคะ เอ่อ ยู เอส เอ หนึ่ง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  เราก็กดค้นหานะคะว่าเข้าชื่อ Present Team ศูนย์ศูนย์หนึ่งไหมใช่ ถ้าเราจะต่อด้านซ้ายนะคะ เราก็คลิกตรงคำว่า left ถ้าเราจะต่อด้านขวาเราก็คลิกคำว่า right อ่ะลองคลิกดูนะคะ ด้านขวาก็จะโผล่ขึ้นมาหน้าจอให้เราเห็นขวามือ ต่อไปแล้วก็กด next นะคะ พอกด next แล้วจะเห็นได้ว่าช่องแรกเราไม่ต้องมายุ่งแล้วเพราะเราเคลียร์เรียบร้อย เราก็คือมาพิมพ์ชื่อกับนามสกุลได้เลย คลิกตรงคำว่า doctor นะคะ มันจะขึ้น นำคำนำหน้าของเราเราก็เลือกได้ตามสบายเลยนายนางสาวอะไรต่างๆ ส่วนชื่อนามสกุลอันแรกคือเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงท่านพิมพ์ได้เลย มาดูบรรทัดที่สองชื่อทางธุรกิจตรงนี้ถ้าท่านมีวัตถุประสงค์ต้องการให้ชื่อตรงนี้โชว์หน้าจอ ท่านพิมพ์ได้เลย แต่ถ้าท่านไม่พิมพ์นะคะ มันจะใช้ชื่อจริงอัตโนมัติในการบันทึกชื่อ ต่อมาบัตรประชาชนเลขที่ สิบสาม หลักเราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ มาวันเดือนปีเกิดเราเลือกได้ตามตามวันเดือนปีเกิดจริงๆนะคะ เพศหญิงเพศชาย male female เราก็เลือกเอา ส่วนที่อยู่นะคะ พิมพ์ตามลำดับขั้นตอนมาเรื่อยๆ เขตและแขวงคือตำบลอำเภอเราก็ใส่ให้ครบถ้วนตามช่องต่างๆ Mobile Number โทรศัพท์จำเป็นต้องใส่เป็นอย่างยิ่ง ถ้าเราไม่ใส่เครื่องไม่รับในการเซฟนะคะ แล้วจังหวัดค่ะท่านมาคลิกเลือกนะคะว่าจังหวัดอะไรสามารถคลิกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นขอแนะนำว่า ข้อมูลระบบรักษาความปลอดภัยช่องนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ท่านไม่ต้องแตะต้องคือไม่ต้องยุ่งนะคะ ปล่อยเขาเป็นแบบนี้ แล้วระบบจะบันทึก อัตโนมัติให้เราโดยใช้สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะเป็นหลัก ถ้าเราเซฟแล้วเราจะเปลี่ยนเราค่อยไปเปลี่ยนทีหลังจะได้ไม่งงนะคะ ขั้นตอนต่อมาถ้าท่านจะใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ท่านก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ ชื่อผู้รับผลประโยชน์ทางธุรกิจ ค่ะ ท่านก็ใส่ลงไปค่ะ ชื่อนามสกุลนะคะ เป็นเกี่ยวข้องเป็นอะไรกับเราบุตรหลานก็ว่ากันไป แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใส่ข้อมูลทางธนาคาร ข้อมูลธนาคาร ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องระบบบัญชี ท่านสามารถเซฟได้เลย บันทึกได้เลย เพราะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะคะ บริษัทอนุมัติให้ท่านรับเป็นเงินสด แต่ถ้าท่านจำเป็นต้องเลือกธนาคารนะคะ ท่านคลิกขึ้นมาหนึ่งครั้ง จะมีรายชื่อธนาคาร โชว์หน้าจอให้เราเห็นมากมาย ท่านก็เลือกเอา แล้วก็ใส่สาขานะคะ ใส่ชื่อบัญชี ใส่เลขที่บัญชีให้เรียบร้อย ตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าเซฟได้เลย นี่เป็นการ test ตัวอย่างเฉยๆนะคะ ต่อมาดิฉันจะทำหน้าที่ออกจากระบบ แล้วก็สาธิตวิธีการโอน e-wallet ให้ท่านดูนะคะ เบื้องต้นแล้วก็พิมพ์ prevent robot เข้าไปนะคะ เก้า วาย R L Z ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสค่ะ U S A หนึ่ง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  แล้วก็พิมพ์ password ลงไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็คลิกคำว่าโอเค จะเห็นได้ว่ารายได้หลักท่านดูนะคะ นี่คือเป็นลูกทีมคนที่มาทีหลัง ท่านดูตัวเลขรวมโบนัสของน้องรวมทั้งสิ้น หกแสนสี่หมื่นหกร้อยยี่สิบแปด บาท ท่านดูแล้วหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่จำเป็นจะต้องมาก่อนหรือหลังนะคะ ท่านสามารถแซงรายได้แม่ทีมไปได้เลย แล้วเรามาดูนะคะว่า เอ่อ รหัสนี้เนี่ยมีเงินอยู่ในเครื่องเท่าไหร่ แล้วดิฉันจะสาธิตการโอนเงินออกไปนะคะ แล้วเราก็จะเอาเงินสดจ่ายให้น้องทันทีหลังจากโอนออกไปแล้ว มาดูนะคะ เช็คยอดเงิน จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้องมีเงินอยู่ในเครื่อง สี่ร้อยสามสิบสาม บาท แล้วก็โอเคออกไป เรามาทำการโอนไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูทำรายการ e-wallet ค่ะ โอนเงินให้กับสมาชิกผู้อื่น ซึ่งตรงนี้นะคะ ดิฉันโอนเข้ารหัส ดี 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 สาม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  นะคะ เรามาค้นหาดูซิชื่อ President Team ใช่ค่ะ คราวนี้เราจะโอนออกไป สี่ร้อย จะได้ไม่ต้องทอนนะคะ สี่ร้อย บาท เดี๋ยวจะเอาเงินสดให้น้องเขา แต่คราวนี้เราก็ส่งข้อความนะคะ นิดนึง ข้อความนี้ก็จะมาโชว์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า เก้า หก แล้วก็กด next นะคะ แล้วก็ใส่รหัสโอน เราจะเห็นได้เลยนะคะว่า ไอ พี Wallet จากเดิม สี่ร้อยสามสิบสาม บาทเนี่ย transfer complete แล้วนะคะ เงินในเครื่องน้องก็จะเหลืออยู่ เรามาดูไปพร้อมๆกัน เห็นไหมฮะ ตัวเลขจะเหลืออยู่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบ ตังค์ นี่คือระบบที่สุดยอดของบริษัทเรา หรือไม่ถ้าเราเกรงว่าเงินเราหายไปไหนมาตรวจสอบอีกทีนึง รายการเคลื่อนไหวนะคะ เห็นไหมฮะ จะเห็นได้ว่าวันนี้ เริ่มแรกมีเงินอยู่ในเครื่อง สี่ร้อยสามสิบสี่ บาท โอนไป สี่ร้อย นะคะ โอนไปให้ใคร โอนไปให้รหัส ดี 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 สาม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  President Team จำนวน สี่ร้อย บาท เนี่ยค่ะ คือเทคนิคของเรานะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการทำงานไม่ได้ยากมากมาย เรามาดูวิธีการแจงคะแนนนะคะ จากการที่เราเป็นรายการ Stock Kit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ เราคลิกเข้าไป นะคะ จะเห็นได้ว่าการที่เราซื้อของแสนสามขึ้นตำแหน่ง ไดมอนด์ไปแล้วเนี่ย ณ วันนี้นะคะ ไม่มีคะแนนเหลืออยู่เลย แล้วจำนวนเงินที่ที่เหลืออยู่ในเครื่องก็ไม่มี เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านไม่สามารถที่จะแจงคะแนนให้ใครได้อีกต่อไปแล้ว แต่ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องซื้อของเข้าในระบบ ท่านซื้อเพียงแค่พันคะแนน รายการสินค้าที่ท่านซื้อก็จะมาอยู่ในสต็อกคิดของเรา แล้วเราจะแจงทีละ สิบห้า คะแนนก็ได้ นะคะ นี่คือระบบคอมพิวเตอร์ของเรา เป็นระบบที่สุดยอดมากนะคะ